ครับ สามเอี่ยวร้อยครับ พ่ออัศวินดำจูเนียร์ ส่วนสายแม่จะเป็น ดำดื้อรั้นกองรัวครับ ขุนศึกบวกดำดื้อรั้น อัศวินดำเกรียงไกรแท็กเตอร์ สถานฟ้าเกรียงไกรสาสารันครับ ก็ใครชอบ สามเอี่ยวร้อยครับ ก็ สามารถเข้าไปชมในกลุ่มได้นะครับ รุ่นนี้ตัวละหนึ่งใบเทานะครับ คู่ละพันแปดคู่บวกเมียครับ ถ้า ตัวผู้ตัวเดียวตัวละหนึ่งใบเทาครับ ส่วนตัวดูๆนี่เป็น อัศวินดำขุนศึก ดำดื้อรั้นครับ ตัวนี้ครับ